ขอบคุณครับ
อ่ะขอมือหน่อยค่ะขอมือหน่อย
ขอบคุณครับ
ที่อายให้มา มันมีค่าสำหรับตัวน้อง แล้วเป็นหยังต้องทำร้าย มัน หากให้รู้ว่าอายจริงตัวทั้งที่คบกันมาตั้งนานอายบอกเลิกที่ความฝัน น้องเจ็บจน
นั่งลงห้องน้ำนั่งลงห้องน้ำเออ นั่งพี่ผู้หญิงต้องนั่งนั่ง
ทั้งหัวใจมีอายเพียงหนึ่ง
นั่งห้องน้ำ
คาดบ่ถึงต้องเสียน้
โอ้ นี่นี่พ่อเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกอะไร
เคยมีแฟน คนใหม่
อ่างเปาอ่างเปา
หรือว่าอายตั้งใจเอ่ยลาเพราะมีใคร สำหรับอายหากน้องนี่มีค่าที่ผ่านมาหากอายหากจริง เป็นอย่างถึงจะทอดทิ้ง
ระวังครับป้าป้ายังป้าเขาอยู่นะป้าเขาเป็นลม
แก้วบอกสวน ก็เพราะเชื่อว่าคนหา จริงจะกล้าทิ้งคนหาทั้งคนสรุปแล้วก็แค่เหตุผล ของคน จะไป
สำหรับอายแล้วเจ้านั้นมีค่าที่ผ่านมาอายหาเจ้า จริงให้เกียรติน้องเป็นผู้หญิง อายเป็นผู้ชาย อยากให้ปากเรียกเธอว่า แฟนเดินควงแขนสักครั้งก็ยังดีอยากให้รู้ว่าที่เห็นแบบนี้ อายมีเหตุผล แต่ยังบอกให้น้องเข้าใจ อายบอกเคยคบใครหลายคน มีแต่เจ้าผู้เดียวหน้ามนเสียใจอายเด้อ อายฮักเจ้าบ่ได้อีหลี ทั้งที่ใจนั้นมีแต่เธอ ยังหวังดีกับน้องเสมอ บ่เคยเปลี่ยนใจ ยังหวังดีกับน้องเสมอ บ่เคยรักใคร ขอบคุณครับไหนให้น้องธัญญาฝากผลงานก่อนครับ
ค่ะฝากไว้ด้วยละกันนะคะสำหรับผลงานเพลงล่าสุดเลยนะคะคนดีพี่มางอนะคะเป็นผลงานเพลงคู่ของเราสองคนนะคะและก็
MV ออกวันไหน MV
MV ออกวันที่ดูครั้งแรกเลยนะคะ 26 สิงหาคมนี้ที่รายการบันเทิงมื้อเที่ยงนะคะติดตามด้วยละกันค่ะ
ฝากผลงานด้วยผลงานของธัญญามีอะไรบ้าง
อ่ะซิงเกิลแรกนะคะแอบรักอ้ายนะคะซิงเกิลที่2เหตุผลของคนจะไปค่ะแล้วก็ซีรีส์ทั้ง3ภาคเลยอ้ายมีเหตุผลเหตุผลของคนจะไปเฟซก็หายไลน์ก็เงียบและล่าสุดคนดีพี่มาง้อค่ะ
สามารถติดตามธัญญาได้ที่ไหนบ้างครับ
ติดตามได้ทาง YouTube อาสยามมิวสิกสบายดีทีวีช่องทางการดาวน์โหลดดอกจัน 223771 ค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องธัญญาอาสยา
ขอบคุณค่ะ
มต้องบอกว่าวันนี้โชว์ของเราลงเอยได้ดีมากนะและก็ขอบคุณครับสำหรับศิลปินที่อยู่ด้านหลังนะครับก็คือ พี่น้องปทุมราชแบนด์ พี่นัทปทุมราช พี่ทิวปทุมราชแบนด์พี่นินจาปทุมราชแบนด์ พี่พลอยใสปทุมราชและพี่พลปทุมราชที่รักของคนอื่น และที่สำคัญครับขอขอบคุณเจ้าภาพใจดีทุกท่านนะครับที่ให้มีคอนเสิร์ตดีๆแบบนี้ขึ้นมานะฮะขอบคุณสำหรับผู้ดูแลความปลอดภัยทุกๆสิ่งทุกอย่างขอบคุณพี่ๆวงเสยซ่านะครับขอให้วงที่โด่งดังไกล